นี่นายจะขอเตือนไว้นะจ๊ะ เตือนได้ไหมจ๊ะ ต้องรีบสร้างบุญให้เยอะๆนะ อย่าให้น้อยหน้าใครนะจ๊ะ เวลาไปเป็นชาวสวรรค์เนี่ย ถ้าน้อยหน้านานกว่าในเมืองมนุษย์นะ วิมานเล็กกว่าของเขาอ่ะ เล็กกว่าของชาวบ้านเขาเนี่ย อืมไปอยู่ในกลุ่มของวิมานเล็กๆพอเหลียวไปดูวิมานใหญ่นี่อืม มันอืม เจ็บกระดองใจไปยาวทีเดียว นี่นะ นี่เพราะนั้นเนี่ย ให้ดีนะตอนนี้ยังมีกายมนุษย์หยาบอยู่จะสร้างบารมีอะไรก็เอาซะ ตอนนี้ นี่นะ ไปถึงนั้นหน้าก็รวยก็รวยนาน ถ้ารวยน้อยก็รวยน้อยนาน ถ้ารวยมากก็รวยมากนานเนี่ยเออนี่ถ้าเป็นเทวดาศักย์ใหญ่ก็ศักย์ใหญ่นาน ถ้าศักย์ปานกลางก็ปานกลางนาน ถ้าศักย์น้อยก็น้อยนาน มันแล้วแต่เรานะ ตอนนี้ให้เอาให้ดีนะให้ดีทีเดียว ฟังอยู่ป่ะจ้า ซูเปอร์แมนฟังอยู่ป่ะจ้า พุทธันดรหนึ่งนี่นานนะจ๊ะ เพราะนั้นแผ่นดินสมัยก่อนกับสมัยนี้มันไม่เหมือนกันนะจ๊ะ ทวีปนี้แยกจากตรงนั้นเอาตรงนี้แผ่นดินนี้แยกจากตรงนั้น อย่างนี้นะ เพราะนั้นเผื่อเราจะได้เข้าใจตรงนี้กันซะก่อน เพราะว่าระหว่างพระเจ้าพระองค์หนึ่งถึงอีกพระองค์หนึ่งนี่นานแล้วก็ไม่เท่ากันด้วย บางองค์นานมาก บางองค์นาน นานนาน นาน คือนานน่ะ พุทธันดรหนึ่งเนี่ย เพราะนั้นแผ่นดินก็จะเปลี่ยนแปลงกันไป ดูแคว้นของพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งชาตินี้ก็มาเกิดเหมือนกัน มาเกิดแต่ก็มีชีวิตประดุจ นกขมิ้น นี่ ในช่วงต้นราชการของแคว้นพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ ที่เล่าเรื่องให้ฟังกันมาเรื่อยๆนะจ๊ะ ก็นี่เหลืองๆนี่ก็เป็นแคว้นติดกัน นี่ก็แคว้นห่างออกมาหน่อย ที่เขียนแคว้นกันชนคือ ห่างมานิดนึง แล้วนี่เป็นแคว้นของพระราชาองค์ที่ออกบวช แล้วนี่ก็เป็นน้ำนี่นะ นี่นี่เนาะ ต่อมาในช่วงกำลังขยายดินแดน อืม นี่ขยายออกข้างๆเนี่ย ตามทันไหม เออนี่นะ แล้วก็มาช่วงผนวกดินแดน นี่ ตามทันไหมจ๊ะ เอ๊ะได้เล่ามาถึงตอนวางแผนลอบสังหารหรือยังจ๊ะ อย่างอ่างั้นงั้นเดี๋ยวเดี๋ยว ดูให้ดีนะจ๊ะ ที่แคว้นติดกันนะ ไอ้แคว้นพระราชาที่ออกบวชแล้วก็มีแคว้นกันชนอย่างนี้นะ อ่ามาทบทวนกันนิดหน่อยเอาใบนี้มาก่อนใบหลัง เมื่อพระองค์ทรงสถาปนาเป็นนิทวนนะ เป็นพระราชาที่ปกครองแคว้นทั้งหมดแล้ว พระองค์จึงนำนโยบายที่พระองค์ทรงดำริเอาไว้ มาใช้ในการบริหารและปกครองประเทศ และด้วยความที่นโยบายของพระองค์เป็นไปเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนเป็นหลัก จึงเป็นผลทำให้ประชาชนทุกคนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมมาก พูดง่ายๆว่าคนรวยก็อยู่ดี คนจนก็อยู่ได้ โดยเหตุนี้พระองค์จึงเป็นที่รัก และศรัทธาของประชาชนทุกคน ทั้งที่เป็นประชาชนในแคว้นเดิมและในแคว้นต่างๆที่พระองค์ทรงไปยึดครองมา ตามทันไหมจ๊ะ ในเวลาต่อมา กิตติศัพท์ของพระองค์ก็ได้ขจรกระจายออกไปในแคว้นและนอกแคว้น จนทำให้พระองค์ได้รับการยกย่องให้เป็น หนึ่งในพระราชาผู้ยิ่งใหญ่อีกพระองค์หนึ่งในยุคนั้น หลังจากที่พระองค์ได้ ทรงรวมแคว้นต่างๆมาเป็นแคว้นเดียวกันแล้ว พระก็มันออกตรวจเยี่ยมประชาชนในแคว้นของพระองค์ ทั้งในแคว้นเดิมและแคว้นที่พระองค์ทรงเข้าไปยึดครองมา ตามทันไหมจ๊ะ ทำให้ระบบการทำงานต่างๆภายในแคว้นใหญ่มีประสิทธิภาพ และก็เป็นไปในทิศทางเดียวกัน จนเป็นผลทำให้ประชาชนประชาชนทุกคนต่างอยู่เย็นเป็นสุขกว่าที่เคยเป็นมา ตามทันไหมจ๊ะ เมื่อ แคว้นของพระองค์ได้ขยายอาณาจักรแผ่กว้างออกไป จึงทำให้แคว้นที่เคยอยู่ไกลก็กลับมาอยู่ใกล้ และด้วยความที่แคว้นของพระองค์สามารถขยายอาณาจักรได้ในเวลาอันรวดเร็ว อีกทั้งยังมีกองทัพที่มีความเข้มแข็งและช่ำชองในการศึก จึงทำให้ผู้นำของแคว้นต่างๆที่เคยเจริญสัมพันธไมตรีกับแคว้นของพระองค์ เริ่มรู้สึกกังวลแหละ นี่นะจ๊ะ เริ่มรู้สึกกังวล และหวั่นเกรงในภัยที่อาจจะเกิดขึ้นกับแคว้นของตนในอนาคต นี่เนาะ นี่แคว้นโดยรอบนี่ไง ที่เคยเจริญสัมมาไมตรีพระที่เดิมมีอยู่แค่นี้เดียวแค่นี้ใช่ไหมจ๊ะ นี่ ตอนนี้เริ่มหวาด หวาดระแวง ระแวงระแวง นี่เนาะ แต่นี่ สบายหลับตาสบาย พระราชาองค์ที่ออกบวช เพราะว่าจิตสดใสเมื่อใจสิ้นระแวงอ้าว อันนี้จิต อ่า <laughs> ยังมาประจำเป็นอันนี้ระแวงระแวงอ้าว อืม ด้วยเหตุนี้จึงทำให้มีผู้นำอยู่ ของแคว้นแคว้นหนึ่ง ซึ่งเป็นแคว้นที่อยู่ติดกับแคว้นของพระองค์ นี่แคว้นเนี่ย ก็คิดหาทางป้องกันแคว้นของตน การรบคือการป้องกัน แคว้นของตนนี่คือความคิดของ ของผู้นำในแคว้นนั้น ในแคว้นนี้นะ เราต้องลุกก่อน นี่ ลุกอย่างไร ลุกด้วยการคิดหาแผนการที่จะลอบปลงพระชน พระราชา แคว้นนี้ ผู้ยิ่งใหญ่เพื่อเป็นการตัดไฟเสียตั้งแต่ต้นลม เพราะถ้าจะลบกันแล้วเนี่ยคงสู้ก็ไม่ได้หรอก นี่เราไปลุยผู้ที่สั่งการดีกว่าเออนี่เนาะ ประหยัดสุดประโยชน์สูงที่จะเกิดขึ้นกับแคว้น ซึ่งผู้นำแคว้นนั้นก็ได้เลือกใช้แผนการที่ คล้ายๆกับที่พระองค์เคยใช้ในช่วงขยายอาณาจักร เห็นไหมจ๊ะว่าโลกใบนี้ไม่มีอะไรใหม่ เพราะกิเลสตัวเดิม จะเกิดกี่ยุคกี่สมัยก็มีความโลภความโกรธความหลงติดตัวมา มากบ้างน้อยบ้าง บางอย่างโลภมากกว่าโกรธ เนี่ยจะ มากมากกว่าหลง เออ แต่โกรธมากกว่าอะไรต่างๆหรือพอๆกันหรือมันคละกันคลุกเคล้า แล้วนึกถึงแม่สีสามสีเนี่ย มีอะไรบ้างแม่สีเนี่ย น้ำเงินแดง เหลือง ผสมนั่นนิดนี่หน่อยเป็นสีหลากหลายนับไปถ้วนเลย นี่จะโลภโกรธหลงตัวเดิมแต่ว่ามาผสมนั่นจุกนิดนี่นี่นี่แต้มนิดนิดนี่หน่อยหน่อย แต่เป็นแต้มทางใจ นี่นะปรุง นี่ไงเพราะฉะนั้นจะไม่มีอะไรใหม่ ผู้นำแคว้นนั้นก็ได้เลือกใช้แผนการ คล้ายๆกับที่พระราชาผู้ยิ่งใหญ่เคยใช้ในช่วงขยายอาณาจักรเออเอามั่งเอามั่ง เพราะได้เรียนรู้มาพอสมควร แม้ตอนนั้นจะไม่มี ดี เอ็ม ซี ก็ตามเออ ถ้ามีได้เลิกรบกันไปแล้ว โดยการส่งหน่วยแทรกซึมเข้าไปปลอมปนเป็นพวกพ่อค้านักธุรกิจอยู่ในแคว้นของพระองค์เออ เอามั่งเอามั่งเออ ท่านมั่งเรามั่ง อยู่มั่งไอ้มั่งนี่นะเออ และเมื่อหน่วยแทรกซึมเข้าไปปลอมปนอยู่ในแคว้นของพระองค์ได้สักระยะแล้ว ฟังอยู่หรือเปล่าจ้าซูเปอร์แมน ปลอมปนอยู่ในแคว้นพระองค์ได้สักระยะแล้ว ก็จะให้หน่วยแทรกซึมลองไปทำทีเข้าไปตีสนิทกับเหล่าแม่ทัพในกองเออ ไปถึงแค่ตี นี่นะ ตีสนิท รวมถึงบรรดาข้าราชการระดับสูง โดยการใช้ทางเดินหน้า แต่ไม่ใช่เป็นการให้ด้วยจิตที่เป็นกุศล เมื่อให้ด้วยจิตที่เป็นอกุศลก็เรียกว่าเอาเอาเอามิสนำหน้าอ้าวนี่ เอาเอามิส เอาหมดถ้าแม่ทัพในกองหรือข้าราชการคนใดมีท่าทีตอบรับ นี่ อามิสสินบนอันนี้ ตอนแรกก็ให้ไป แล้วดูซิว่าคนไหนซื้อใจได้เนี่ย หน่วยแทรกซึมก็จะเริ่มใช้วิธีการ ให้สินบน แบบ จัดหนักเออ คือจัดมาให้อย่างหนักๆเออเขาเรียกว่าจัดหนัก อย่างนี้นะ เอาแล้วเอาแล้วนี่ โดยการมอบเงิน หรือเครื่องบรรณาการให้แก่ข้าราชการคนนั้นอยู่เรื่อยๆ ให้เรื่อยๆกันแหละ เพราะฉะนั้นในใครเป็นข้าราชการเนี่ยถ้าเจออย่างนี้เรื่อยๆเนี่ย เพิ่งตั้งข้อสังเกตไว้ แม้จะเอาก็ตาม พึงระวัง นี่นะพึงระมัดระวังนะ เห็นไหมวิธีสากลเห็นไหมจ๊ะ ให้ ตราบใดที่ไก่ยังกินข้าวเปลือก กินข้าวเปลือกนี่นะ เมื่อไก่ยังกินข้าวเปลือก คนก็กินสินบนได้ นี่นะ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้หน่วยแทรกซึมเริ่มมีความคุ้นเคย สนิทสนมกับข้าราชการระดับสูงอยู่หลายคนทีเดียว เอาแล้วเอาแล้ว ฟังอยู่หรือเปล่าจ้าซูเปอร์แมน เมื่อหน่วยแทรกซึมเริ่มมีความสนิทสนมคุ้นเคยกับบรรดาแม่ทัพในกอง หรือข้าราชการระดับสูงมากขึ้น หน่วยแทรกซึมก็จะ เริ่มดำเนินแผนการขั้นต่อไป นั่นก็คือขั้นตอนในการหาแนวร่วมเออ โดยการเลือกกับไปตีสนิท ตอนแรกตีห่างๆนี่นะ กับข้าราชการที่เห็นแก่เงินเป็นหลักอืม มองเห็นว่าข้าราชการคนใดเข้าตา นี่นะจ๊ะ และพอที่จะดึงเข้ามาร่วมในกระบวนการลอบสังหารในครั้งนี้ได้
โอ้
โดยแทรกซึมก็จะทุ่มเงินจำนวนมหาศาลเลย เพราะถ้าเทียบกับเสียแคว้นนี่เสียเงินดีกว่า ประหยัดกว่า เพื่อนำมาใช้เป็นเครื่องล่อใจให้ข้าราชการคนนั้น อยากที่จะมาเข้าร่วมในกระบวนการลอบปลงพระชนพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ ซึ่งเงินที่จะนำมาใช้เป็นเครื่องล่อในครั้งนี้ถือว่าเป็นเงินที่มีจำนวนมาก มากพอที่จะทำให้ข้าราชการผู้นั้นสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสุขสบายไปทั้งชาติ จากเงินตรงนี้เนี่ยจ้ะ นี่ บางคนมีความทนทานไม่เท่ากัน บางคนให้ล้านหนึ่งไม่เอาทนได้แต่สิบ อืม อ่าไม่คิดเลยเออ อ่าหน้าหันทางแต่มืออีกทาง <laughs> อย่างนี้นะ อันนี้พูดถึงยุคนู้นนะ แต่บางคนสิบ ล้านนี่เฉยๆ แต่ถ้าร้อยฮึ อืมเออ บางคนร้อยทนได้ แต่เกินร้อยทนไม่ได้ อ่าความต้านทานเนี่ยต่ำ นี่ นี่จะ มันเอาเรื่องเหมือนกันนะ เห็นไหมว่าโลกใบนี้เนี่ยไม่มีอะไรใหม่ตราบใดไก่ยังกินข้าวเปลือกเออ <laughs> มันอย่างนี้นะ คนก็ต้องกินสินบนนี่นะ เพราะกิเลสตัวเดิมโลภโกรธหลง ตามทันไหมจ๊ะ มีอยู่ทุกคนในโลก ยกเว้นพระอรหันต์ กับ <laughs> พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะมันเป็นอย่างนี้แหละ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้มีข้าราชการ ระดับสูงบางคน ตัดสินใจเข้ามาร่วมในขบวนการลอบสังหารพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นข้าราชการระดับสูงที่เป็นผู้รับใช้ใกล้ชิดกับพระองค์มานาน อีกทั้งยังเคยอีกตรงนี้สิร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่กับพระองค์มาตั้งแต่สมัยที่ยังไม่รวมแคว้น นี่จะ เรียกว่าไปปฏิบัติภารกิจแล้วก็ไปด้วยกันสนิทกันมากแต่ด้วยความที่ข้าราชการระดับสูงท่านนี้เป็นคนที่มีนิสัยมักใหญ่ไฟสูง เนี่ยจะจุดอ่อนของมนุษย์ มักใหญ่ไฟสูง อีกทั้งยังเป็นคนโลภเห็นแก่เงินและชอบใช้ชีวิตที่ฟุ้งเฟ้อเกินตัว ไม่ฟุ้งเฟ้อนี่ไม่ใช่จะทำให้มีหนี้สินพรุงพรัง เพราะไม่รู้ความสุขอยู่ตรงไหนเนี่ย คิดว่าอยู่ตรงคนสัตว์สิ่งของก็ไปตรงนั้น เพราะนั้นก็เป็นหนี้สินล้นพ้นตัวพรุงพรัง ก็ เหมือนตุ่มรั่ว <laughs> เอาน้ำเติมลงไปเท่าไหร่มันก็ ไม่เต็มเนี่ยจ้ะ เพราะว่ามันมีทางออก เติมแต่มันก็ไม่เต็มอย่างนี้แหละ ออกด้วย ใจที่ไม่ได้ประกอบไปด้วยปัญญาความเพลินที่ไม่ได้ประกอบไปด้วยปัญญา ด้วยเหตุนี้ยังทำให้ข้าราชการระดับสูงคนนี้จึงตัดสินใจ คิดก่อการกบฏต่อพระราชาของตนเอง
โอ้
นี่จ้ะ เนี่ยเคยเคียงบ่าเคียงไหลตั้งแต่ไม่รวมแคว้นกระทั่งรวมแคว้นนะ ออกรบมาอะไรต่างๆด้วยกันอย่างเนี้ย และด้วยความที่ข้าราชการระดับสูงผู้นี้ เป็นผู้ที่รับใช้ใกล้ชิดกับพระองค์มานาน กับพระราชาผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยจ้ะ จึงทำให้เป็นอีกผู้หนึ่งที่กำความลับทางราชการ
อ่า
รวมถึงข้อมูลสำคัญของพระราชาอยู่หลายเรื่อง
โอ้
ก็คนสนิทเนี่ยมีอะไรก็เล่าให้ฟัง เข้าใกล้ชิดก็เห็นนู่นเห็นนี่อะไรต่างๆแต่นั้นเมื่อข้าราชการระดับสูงท่านนี้ได้ตัดสินใจเข้าร่วมก่อการกบฏ จึงได้นำความลับทางราชการรวมถึงข้อมูลสำคัญของพระราชาไปเล่ากับหน่วยมอสซาด แทรกซึม ได้ฟังจนหมดเลยเนี่ย
โอ้
ซึ่งข้อมูลทางราชการที่ถือเป็นเป้าหมายหลัก และมีความสำคัญที่สุดสำหรับปฏิบัติการลอบปลงพระชนในครั้งนี้ก็คือ ข้อมูลที่ เกี่ยวกับรายละเอียดในการเดินทางของพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ ว่าพระองค์จะเสด็จไปที่ไหน เมื่อไร กับใคร และมีทหารองครักษ์ติดตามเสด็จไปกี่คนเป็นต้น
โอ้
แต่นั้นเวลาที่พระราชาผู้ยิ่งใหญ่พระองค์นี้จะเสด็จไปที่ไหน ข้าราชการระดับสูงผู้นี้ก็จะเป็นคนคอยส่งข่าว ให้หน่วยแทรกซึม ได้ทราบความเคลื่อนไหวของพระองค์อยู่เสมอ
โอ้
คือตรงนั้นเหมือนมีดวงตาเอ็กซเรย์แล้วเนี่ย มีอุปกรณ์จารกรรม อยู่ใกล้ชิดกับพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ เมื่อหน่วยแทรกซึมได้ข้อมูลที่เกี่ยวกับหมายกำหนดการในการเดินทางของของพระองค์แล้ว หน่วยแทรกซึมก็จะ รีบส่งข้อมูลเหล่านี้กลับไป ให้ผู้นำในแคว้นของตนในทันที พอผู้นำในแคว้นนั้นซึ่งก็คือแคว้นที่คิดจะลอบปลงพระชนพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ ได้รับข้อมูลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านผู้นำของแคว้นก็จะรีบนำข้อมูลเหล่านั้น มาร่วมกันวางแผนกับหัวหน้าหน่วยเฉพาะกิจ เพื่อคิดหาวิธีการในการลอบปลงพระชนพระราชาผู้ยิ่งใหญ่อย่างรัดกุมที่สุด เพราะถ้าพลาด ก็ถือว่าเป็นความเป็นความตายของตัวเองและคนในแคว้นด้วย เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้อีกทีนี่ นี่แคว้นนี้ตามทันไหมจ๊ะ นี่นะ เมื่อผู้นำของแคว้น นั้น ได้วางแผนลอบปลงพระชน พระราชาผู้ยิ่งใหญ่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านผู้นำก็ได้สั่งให้หน่วยเฉพาะกิจเตรียมกองกำลังทั้งหมด บุกซุ่มตามจุดยุทธศาสตร์ ตามที่ได้วางแผนกันเอาไว้ <laughs> และเมื่อวันที่พระราชาผู้ยิ่งใหญ่จะต้องออกเดินทางไปเยี่ยมประชาชน ตามหัวเมืองที่ติดกับแนวชายแดนมาถึง เหตุการณ์หลังจากนี้จะเป็นอย่างไร <laughs> หน่วยเฉพาะกิจของอีกแคว้นจะใช้วิธีการไหน อืม <laughs> และจะ <laughs> ทำการสำเร็จหรือไม่ คงจะต้อง <laughs> อืม